บอร์ดเกมอูโน่ชวนคิดสร้างสรรค์ความฉลาด ที่มาและความสำคัญ ภาษาจีนเป็นภาษาที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการสื่อสารของมนุษย์ เป็นเครื่องมือสื่อสารความคิด ความต้องการ และอารมณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างกัน ภาษาจีนเป็นภาษาลำดับที่สองที่ใช้ติดต่อสื่อสารในระดับโลก เป็นภาษาแม่ที่คนใช้ประมาณ 873 ล้านคน อีกทั้งยังมีคนทั่วโลกที่ใช้ประมาณ 1.3 พันล้านคน เนื่องจากภาษาจีนเป็นวิชาที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่นักเรียนทุกคนต้องเรียนและนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง แต่การเรียนภาษาจีนแบบเดิมที่เคร่งเครียดในห้องเรียน ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่สนใจเรียน ไม่ตั้งใจเรียน ซึ่งคณะทำงานได้สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนๆในห้องเรียนและนอกห้องเรียนพบว่า เพื่อนๆชอบเล่นเกมประเภทบอร์ดเกม และประกอบกับการเรียนคำศัพท์ทั่วไปด้วย วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน 1. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน 2. นักเรียนสามารถอ่านและแปลคำศัพท์ภาษาจีนได้ 3. นักเรียนได้เรียนรู้ความสนุกจากการเล่นเกม ขอบเขตของการทำโครงงาน ขอบเขตเนื้อหาคำศัพท์ทั่วไป จำนวน 76 คำ ขอบเขตประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนโรงเรียนสุขรินทร์วิทยา กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่สนใจเล่นบอร์ดเกมอูโน่ชวนคิดสร้างสรรค์ความฉลาด จำนวน 15 คน ขอบเขตตัวแปรต้น การเล่นบอร์ดเกม เกมอูโน่ชวนคิดสร้างสรรค์ความฉลาด ขอบเขตตัวแปรตาม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์และทักษะการอ่าน ขอบเขตสถานที่โรงเรียนสุขรินทร์วิทยา ขอบเขตระยะเวลาดำเนินการศึกษาช่วงภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ผ่านการเล่นบอร์ดเกม เกมอูโน่ชวนคิดสร้างสรรค์ความฉลาด เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ถึง 15 มกราคม 2567 นิยามศัพท์เฉพาะ บอร์ดเกมหมายถึงเกมประเภทหนึ่งที่ต้องเล่นบนพื้นผิวเรียบ เช่น พื้นหรือโต๊ะ และมีอุปกรณ์การเล่น คู่มือวิธีการเล่น บอกกติกากฎเกณฑ์ ข้อตกลงก่อนการเล่นเกม คำศัพท์ หมายถึง กลุ่มเสียง กลุ่มคำ เสียงพูดที่มีความหมายทั้งในการพูดและการเขียน ซึ่งคำศัพท์เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของภาษาทุกภาษา เพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้เพื่อสื่อความหมายถึงความรู้สึกนึกคิด ความพึงพอใจ หมายถึง ผลการเรียนประเมินความรู้สึกของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงาน ได้บอร์ดเกมภาษาจีน การส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์